ในคลิปนี้นะครับกล้องค่อนข้างสั่นนะครับเพราะว่าผมต้องเดินตามบูมนั่นเองครับส่วนใครๆหลายๆคนบอกว่าให้ซื้อกันสั่นกล้องมาได้แล้วคำตอบคือกูใส่ไม่เป็นไอ้สัส เราอยู่บ้านนี้มากี่ปีแล้วนะ
กี่ปีวะ กูอยู่กรุงเทพมาเจ็ดปี
สี่ เฮ้ยเจ็ดเลยเหรอ
ห้าเจ็ดปีใช่
เฮ้ยเชี่ยมึงอยู่ตรงนี้มาเจ็ดปีแล้ววะ
ใช่
นั่นเหรอกูกูนึกว่าสักห้าแล้วเนี่ย
ประมาณห้าหกเจ็ดประมาณนั้นน่ะ
เออว่ะ
นานแล้วนานมากแล้ว
วันนี้นะครับจริงๆคือบูมเนี่ยย้ายไปละ
ย้ายแล้ว
บูมย้ายไปบ้านบ้านใหม่เรียบร้อยละที่นงที่นอนคอม
ไปหมดแล้ว
ไปหมดละแล้วก็ก่อนที่จะมีคลิปนี้ผมก็จะมีคลิปให้ดูนะว่า ขยะตอนผมเลือกออกมามันขนาดไหนเอาแค่เฉพาะห้องผมนะไม่รวมห้องบูมนะ ก็ปัจจุบันนะครับก็บูมก็ไปนอนนู่นแล้วผมก็นอนนู่นแต่ว่า เอ่อยังเหลืออีกหนึ่งหนึ่งสิ่งก็คือคอมพิวเตอร์
เอาคอมลง
<laughs> คอมพิวเตอร์นี่เป็นเรื่องที่ไม่ตลกนะครับไม่ตลกก็คือคอมผมนี่มันหนักมากประมาณสามสิบเกือบสี่สิบกิโลได้คุณผู้ชมลองคิดสภาพว่าเคสคอมอันหนึ่งอ่ะ
ประมาณนั้น
เอ่อหนักสี่สิบโลเงี้ยมันมัน <laughs> มันต้องใช้คนระดับพี่บูมมาช่วยครับดูกล้ามแขนเขาดิโอเคก็วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเล็กๆน้อยๆกันแล้วกันนี่เป็นไงบ้างนอนบ้านนี้กับนอนบ้านนู้น
นอนบ้านเนี่ยกูรู้แล้วทำไมกูถึงนอนไม่หลับเว้ย
อ่ะ
ว่ามันเอียง มันเอียงแบบหัวมันกดลงไปอย่างเงี้ย คือมันเอียงไปฝั่งนู่น
เอ่อ จะมองจะพูดยังไงดีอ่ะสมมตินี่นี่คือพื้นตรงๆ
อืมมันเอียงลงไงเอียง
หัวบูมหัวบูมอยู่ทางนี้หัวอยู่อย่างนี้
เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
อ่า อย่างนั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละคุณผู้ชมมันก็เลยทำให้
หัวเลื่อนลงหัว
เอ่อเลือดลงหัวใช่ไหมอ่ะแล้วบูมไม่ได้กลับหัวกลับหางเหรอหรือว่านอนไปอย่างนั้นเลย
มันนอนยังไงมันก็ไม่สบายพอนอนไปอีกทางหนึ่งตีนมันก็ตกลงไป
อ๋อคือมันเป็นปลายเตียงใช่ไหม
ใช่มันเป็นปลายเตียงพอนอนหันหัวไปอีกทางหนึ่งใช่ป่ะหัวเราก็สูงตีนเราก็ต่ำ
อ่ะ เออ
พอนอนเอียงปุ๊บฝั่งนี้ก็เอียง
หัวก็ตก
หัวตรงเลยว่ามันเอียงคออย่างเงี้ยตัวมันเอียงยังไงมันก็ไม่มีวันสมดุลอ่ะไอ้เหี้ยพอไปนอนนู้นสมดุลหมดเลย
<laughs> สรุป
แม่งกูทอดไข่ดาวบ้านนู้นอ่ะไอ้สัตว์ไข่ดาวออกมาตรงเลย
อ่ะ ทอดไข่ดาวก็มีผลนะ
เออ
หลายคนไม่เคยเห็นนะทอดไข่ดาวบ้านนี้มันจะแบบไปกองอยู่ริมกระทะนะคุณผู้ชมก็ถือมันจะเป็นแบบไข่กองนะไม่ใช่ไข่ดาวก็มาอยู่โน้นก็คือเห็นบูมบอกว่าบ่นมาคำแรกคือแม่งกูนอนมาได้ยังไงตั้งหลายปี
ใช่ อืมไข่กอง เออ
<laughs> พอไปนอนตรงๆทีเดียวนี่คือแบบโอ้โหหลับปุ้ยเลยตื่นขึ้นมา
โอ้หลับสบายเลยนะ
เออต่อให้นอนน้อยนะเอาต่อให้นอนน้อยเลยตื่นขึ้นมาก็ตื่นสบายจนกระทั่งแบบเราก็รู้สึกว่าพวกเรามาฝึกวิชากันหรือเปล่าวะ
ก็ยังตื่นสบาย เออพอไปโดนนั้นแม่งนอนง่ายมากเลย
เออ <laughs> พวกเรามาฝึกวิชากันทั้งหลายปีโอเคครับก็นี่เป็นคลิปเอ่อย้ายสำมะโนครัวนะครับจาก บ้านนี้ก็จริงๆก็เป็นบ้านที่ดีนะเอาตรงๆคือ แต่หลายอย่างมันมันก็ดีนะแต่ถ้ามันตรงขึ้นมาหน่อยมันก็มันก็โอเคนะถูกป่ะ
จริงๆถ้ามันไม่ไม่เน่าขนาดนี้ตั้งแต่ต้นนั้นก็คงอยู่สบายแล้วล่ะ
เออเออ เออจริงเพราะว่าหลายอย่างมันเป็นแบบมันเป็นการก่อสร้างที่มันผิดพลาดมันแต่จะเริ่มอะนะ
อืม
เหมือนกับว่าสุภาษิตก็คือถ้าจะเลี้ยงดูลูกอะไรหรือว่าดูแลต้นไม้สักต้นหนึ่งก็ต้องทำมาตั้งแต่ดินตั้งแต่รากตั้งแต่ดินออกมาเลย
อืม
ซึ่งไอ้บ้านนี่มัน <laughs> มันผิดตั้งแต่ดินนั่นแหละครับคุณผู้ชม
มันผิดตั้งแต่ดินแล้ว
บ้านนี้มันผิดนะ
มันผิดตั้งแต่เสานั่นแหละ กำแพงก็เอียงเหรอ
อ่ะกำแพงก็เอียงครับคุณ
เชี่ยเอ้ยผีเนี่ยอยู่ตรงเสาเนี่ยแหละมันไม่ไปไหนหรอกเอียง
อย่าอย่าเคาะอย่าเคาะ
ทำไมพี่
บางทีมันนิดเดียวมันก็แบบ
ต้องเช็คสภาพก่อนว่ามันจะอยู่
เออ นะครับก็เป็นความทรงจำดีๆนะโอ้โหหลายอย่างมันจะ บูรณะขึ้นมาดีเยอะมากนะคุณผู้ชมถ้าแบบถ้าผมไม่ทำมาแบบนี้นะผมบอกเลยว่าสภาพบ้านจริงๆนี่แม่งโคตรเฟะ <laughs> เฟะกว่านี้อีกเยอะ
เน่ามาก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปห้องผมเลยนะครับน่นี่จริงๆแล้วคือไอ้นี่ก็ต้องย้ายนะไอ้เก้าอี้นี่ก็หนักมากแต่เดี๋ยวกูย้ายเองก็ได้นี่ก็ห้องบูมนะฮะห้องบูมไม่มีใครอยู่ละ
ลงมีแต่ขยะเดี๋ยว
มีแต่ขยะใช่ไหม
เดี๋ยวก็เก็บ
เวลาที่เรารื้อบ้านนะหนึ่งอย่างนะเวลาที่เราย้ายบ้านย้ายของนะครับหนึ่งอย่างที่เราเจอก็คือขยะใต้เตียง
ใช่มันเอาออกไม่ได้
มันออกไม่ได้เอาแล้วนี่เหี้ยเฮ้ย มาไงล่ะลูกอ่ะ โอเคตอนนี้คือห้องผมเหลือเท่านี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับก็คือตรงเตียง
ไปไปแล้ว
นะถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันเอียงยังไง ตรงเนี้ยผมไม่เคยทำให้ให้ใครดูเลยเพราะว่ามันปกติมันจะมีเตียงใช่ป่ะอ่ะอันนี้คือ <laughs> แล้วเราคือไหลเลย <laughs> คือการที่ขวดหมุนเร็วขนาดนี้นี่แม่งแม่งเอียงระดับสุดยอดมากนะครับแล้วคือปกติหัวนอนผมอยู่ตรงนี้เนี่ยข้างล่างนี่ก็จะเป็นบูม ชั้นสองมันจะหนักกว่าชั้นหนึ่งเว้ย
อืม
เออ <laughs> ตรงนี้เราก็จะแบบเหมือนสมองเอียงไปนิดนึง
แล้วถ้าไอ้เฮียนี่มันลงมาทับก็ตายอ่ะ
<laughs> ลงมาทำกูทำเหี้ยอะไรล่ะนี่คือคอม
หนักมากเลยเนี่ย
ไหวใช่ไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
สบาย
โอ้โห ต้องเคลียร์เลยนะครับ
ไอ้เหี้ยก็ไม่มีปัญหาลงบันไดไอ้เหี้ยไปน้องออกดิ
<laughs> คือยกสองคนก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมดูดิเห็นไหม
เอาตัวติดกำแพง ไปดิ อยู่ทำไมตรงนี้ลูก
เป็นห่วง
กูจะตายพวกมึงเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เป็นห่วง
ออกไป
เออเขานำทางให้อยู่ หนักนะคุณผู้ชมหนักไป เป็นห่วงไม่เข้าเรื่องพวกนี้เลยโอ้ย
กลัวบันไดแหละโอเคกูรอดแล้ว
โอเคครับ อ่ะ เป้าหมายต่อไปนะครับที่ต้องระวังก็คือการออกจากบ้านนี้นะครับเพราะว่า อ่ะ ฮึบเวลาออกไปนะไอ้กระเบื้องนี่มันจะลื่นเสมอเราต้องเช็คดูก่อนว่ามีน้ำหรือเปล่าฮึบโอ้โห ไปตามพี่บูมไป อ่ะ หลังจากนี้ไปพักก่อนไหม
ไปเลย
ไปเลยโอ้โหเยี่ยม สี่สิบกิโลโอ้โหดูครับถ้าผมมาเองนะ ถ้าผมมาเองนี่โอ้ย ไปละเหมือนผมอยู่กับลอนนี่โคแมนเลย
เยี่ยม
<laughs> ลอนนี่โคบูมทุกคน เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โห มึงต่อได้อย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
cardio ไงล่ะ
แข็งแรงเหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอเคครับ โอ้ย
อ่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ยโอ้
เรียบร้อย
เป็นไง เหนื่อยไหม นิดหน่อย
คาร์ดิโอนะ
ได้ cardio ละ โอ้โหเหงื่อท่วมเลยนะ โอ้ร้อนเลยเหงื่อท่วมเลยครับโอ้ยตายตาย
ร้อน
ประเด็นต่อไปเลยคือ มึงใส่ขาจับจองี้เป็นปะวะเป็นใช่ไหมคือตอนนี้กูมีจอนี้ไว้ คือผมทิ้งมันไม่ได้จริงๆมันเป็นจอที่ดีเกินไปทุกคนไม่ว่าจะเป็นจอรุ่นใหม่รุ่นไหนออกมาก็ไม่สามารถทำให้ดีกว่านี้ได้ ต้องกดไอ้ตรงนี้ก่อน
ใช่
ปุ่มปุ่มบล็อกแล้วก็ดึงขึ้นมา อ่ะทีเนี้ย ไอ้ขาจับจอมันใส่ยังไงเห็นในทุกอย่างแล้ว แม่งยกขึ้นมาให้ต้องทำจอให้กูด้วยเพราะว่าผมแม่งโง่ครับคืออะไรก็ตามที่ต้องใช้มือหัตถการนะผมจะโง่ตลอดนะไม่ว่าจะเป็นของการประกอบนู่นนี่นั่นผมจะกลัวไปหมดแล้วก็กากที่สุด
โอเคทีนี้ก็เอา แบบนี้ใส่
ต้องเอาน็อตออกนี่น็อตออก อ่ะตรงนี้
เรียบร้อย แล้วก็ขันน็อตยึดกับตัวนี้เข้าไป
อ๋อก็คือยึดเพจก่อนแล้วเอาเพจไปขันกับเนี่ยเหรอ
อืม
ตัวล็อกมีแค่ตัวเดียวถูกปะแล้วตอนบูมย้ายเองนี่คือ ยกเองหมดเลยทั้งห้องอะนะ
อืม
เตียงด้วยนะ
ถอดเตียงเลยถอดเตียงแล้วขนมาไว้หน้าบ้านเลย
โอ้ชิต
ขนลากลากมาทีละอันค่อยๆทำเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ถอดคอมขึ้นไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น
อ๋อคอมนี่ถอดทีละชิ้นใช่ไหม
ทีละชิ้น ค่อยๆไปทีละชิ้น
มันไม่ได้มาทั้งยวง
ไม่ได้ เสียบได้ขนาดไหน
อืม
อ๋อพอดีเป๊ะเลย
เออ
อันนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ไงแล้วก็ขันน็อตตรงนี้เสร็จแล้ว
เนี่ย
เนี่ยเสร็จแล้ว
what กูแบบเฮียกูต้องถอดยังไงวะเฮีย
นี่ไงแน่นแล้วเนี่ย
เกลือโอ
แน่นแล้ว
้นี่ครับ ฝากโฆษณาให้ Thermaltake นะครับก็คือหลายๆคนถามว่า ผมเห็นแบบใน Shopee ขาจับจอราคาพันกว่าบาทมันก็ใช้ได้ป่ะพี่คือมันใช้ได้เหมือนกันนะในเรื่องขาจับจอแต่ว่าในเรื่องของการปรับองศาเนี่ย ของที่แพงกว่ามันดีกว่าอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะไอ้โช้คข้างล่างคุณผู้ชมเห็นปะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
นี่มันเลื่อนได้เลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แข็งแรงมากนะเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยมันเลื่อนอย่างนี้ได้เลยนะครับ
แข็งแรงมาก Thermaltake อะ
อ่าก็นั่นแหละครับ present ให้หน่อยนะเผื่อใครแบบถามว่า
เอา จอซื้อมาหลายบาทอย่าให้มันหักลูก
เอออย่าให้มันหัก
อย่าให้พังไม่ใช่ไม่ใช่ของดีเราต้องอยู่นานนะ
จริงครับ
มันต้องรับน้ำหนักตลอดเวลาเลย
แล้วก็จอเวลาที่เราใช้นะมันลากไปลากมามันปรับนู่นปรับนี่อ่าในเรื่องของการกดแล้วก็การรับน้ำหนักเนี่ยถ้าใครใช้จอใหญ่ๆนะจอหนักๆก็อย่าลืมซื้อของแพงนะครับแต่ถ้าใครใช้จอเบาๆก็หาของถูกได้นาทีคือ
อืม เอาเก้าอี้ไหมเก้าอี้ขึ้น
จะเอาด้วย โอเคโอเคได้ แม่งลาบกูละบุญกูละ
ไอ้กล่องเย็ดแม่นี่มันจะฆ่ากูไอ้เหี้ย
จริงไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกือบคลิป fail เลย
โอ้โหเลย
แม่ง combo เลยกล่องเสร็จแม่งผ้าเช็ดเท้าลื่น ไอ้ดำ ไม่ต้องมาช่วยนะรอบนี้ นี่ ชืบโอ้โห เอาเลยตรงนี้ต้องระวังลื่นนะเพราะว่า รองเท้านี้ดอกยางรองเท้าไม่มีแล้ว
เห็นไปอย่างโง่
<laughs> เอาเข็นไป แม่งคนฉลาดนี่หว่า
จะยกไปทำไมให้ยกสุด
เออว่ะกูกูก็เออเก้าอี้มันหนักนะ
เห็นอะไรครับพออะไร
<laughs> ลืมไปว่าบ้านมันดีนี่หว่า แม่งเขียนได้
ใช้แรงแล้วต้องใช้หัวเลย
กูแม่งไม่ใช่ทั้งหัวทั้งแรงเลยทั้งนั้นทั้งกูเลยตอนเนี้ย อ่ะดูนะครับหนักไม่หนักดู โอ้ย
ไปแบบนี้ปลอดภัยกว่า
อ๋อต้องไปแบบอินเดียใช่ไหม กันดั้มดูกันดู <laughs> กันดั้มอ่ะ
ปลอดภัยกว่าปลอดภัยกว่า
แม่งบ้านผมไม่มีกันดั้มด้วยวะชื่อ
ดีหลังคาสูง
ดีหลังคาสูงไม่โดนอะไร
เห็นไหมสบายกว่าเยอะ ตอนกูขนกูขนไปอย่างนี้นะ
กูเนี่ยสบาย <laughs> ถ้ากูเป็นคนที่จริงกูก็ไม่สบายหรอก มันหนักจริงๆนะทุกคนมันเป็นเหล็กแบบเหล็กกล้าตันเลยครับปึ๊บอ่า
ทีนี้ก็ ให้น้องโมยก
ขอบคุณครับ นี่ ขอบคุณครับโอ้ย เดี๋ยวเปิดเพลงแจ๊สให้บูมฟัง อืม
ตรงนี้แนวเลย
อืม
นี่แนวเลยชอบฟังเพลงแจ๊ส
ใช่ไหมบูหลายๆคน
หลายๆคนไม่รู้เลย
<laughs> ไม่รู้เออ
ไม่รู้ว่าครอบครัวกูเป็นครอบครัวเพลงแจ๊สมาก่อนเลย
อ๋อเหรอ
คือตั้งแต่ปู่อ่ะคือตั้งแต่ปู่กูอ่ะเขาเป็นนักดนตรีหมดเลย
อ่ะ
ปู่พ่ออาฝั่งพ่อเป็นนักดนตรีหมดเลยเว้ย
อ๋อที่บอกว่าครอบครัวนักดนตรีไม่ได้เล่นแบบกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เล่นเป็นทุกแขนงเลย
อ๋อเหรอ
กีตาร์กลองแซกโซโฟนไวโอลินเล่นมันเป็นหมดเลย
อ๋อแต่ก็ไปทางทางแจ๊สเครื่องยุโรปใช่ไหม
ใช่พ่อปู่เป็นเป็นแจ๊สในโรงแรม
อ
แล้วกูได้ฟังเพลงแจ๊สมาตลอดแทบจะทั้งชีวิตเลยเว้ยกูไม่ใช่คนที่แบบว่าฟังเพลงใต้ฟังเพลงอะไรด้วยกูฟังน้อยมากเลยด้วย
ื ม เออ ไอ้กูนี่ก็ฟังเพลงแบบร็อกร็อกอนิเมะอะไรเงี้ย
ไม่เอากูกูไม่ได้ฟังกันไอ้เหี้ยถ้าแป๊กเดินผ่านห้องกูบ่อยๆหรือตอนกูซ้อมอยู่ข้างล่างอ่ะไอ้สัตว์กูจะเห็นกูเปิดเพลงแจ๊สเลยมันก็เปิดเพลงยุคเก่าอย่างเงี้ยกูเปิดแต่เพลงเงี้ยกูชอบเพลงแจ๊ส
เออ เออ
ใช่กูนิสัยฟังเพลงแจ๊ส
นี่โหลำโพง surround อย่างเงี้ย
เออ
บูมชอบเลย
ฟังแต่เพลงแจ๊สอย่างเดียว
relax หลายๆคนอยากจะได้นะฮะหาแบบลำโพงบลูทูธ โหดๆผมแนะนำ Samsung Q เก้าเก้าศูนย์ เอฟ คือถ้าเทียบสเปคอ่ะมันเทียบกับพวกแบรนด์ระดับ หกเจ็ด หมื่นได้เพราะว่าคุณเชื่อผมเหอะผมซื้อมาแล้ว
อ่า ถูก
นะครับจนเอ่อปัจจุบันคือไอเนี้ย อันนี้มีลำโพงสิบเอ็ดตัวนะบูม
อืม
อันนี้เราสิบเอ็ดตัวแล้วก็ข้างหลังตรงนู้นอันนี้คือลำโพง surround
อ๋อมันแถมมาเหรอมันเป็นชุดอย่างนี้เหรอ
มันเป็นชุดเลยนี่ไอ้ลำโพง surround เนี่ยคือข้างหลัง
เออเออเออเข้าใจ
ไอ้ตัวเนี้ยมันยิงสามทิศนะยิงตรงนี้ยิงขึ้นแล้วก็สะท้อนลงมา
อ่าอ่า
แล้วก็ยิงออกข้างๆตัว sub เนี่ย sub นี่มันสองดอกนะเว้ยมันซ้ายขวานะเว้ย
อ่าอ่า
มันก็เลยดังมากไงตัวแค่เนี้ยในราคาสองหมื่นครับเผื่อถ้าใคร
พูดแล้วเข้าใจหมดบ้านกูบ้านเครื่องเสียง
เออ ผมเลยซื้อแม่งสองกูซื้อสองชุดเลย <laughs> ไว้ข้างล่างด้วยแล้วก็ข้างบนด้วยวันนั้นเปิดเพลงให้บูมฟังตอนย้ายเข้ามาวันแรก
นู่นสะท้อนไปถึงข้างล่าง
บูมแม่งได้ยินลงไปข้างล่าง
มันเปิดเพลงอันนั้นโกลเด้นนะ
เออ
เออขอไอ้ Demon Hunter
เออ
กูว่านอนร้องอยู่ข้างล่างอะ
นั่นร้องดำเยี่ยแล้วก็คือเดี๋ยวจะมีคอมใหม่นะที่ได้ไปของ Intel นะครับเดี๋ยวเราต้องย้ายของทุกอย่างเข้าไปในคอมใหม่นะเพราะว่าคอมเก่ามันก็ หลายปีละสี่ปีนะครับในเรื่องของวงการเกมวงการ stream มันเริ่มไม่ไหวละนะครับเกมใหม่ๆ
อ่าไปคออัลตร้าแล้ว
ไป Core Ultra อ่าเป็นไง
ใช้แล้ว แม่งแรงสัส เออแล้วกูไปปรับ frame gen แม่งเล่นอยู่เฮีย frame rate แม่งเกือบพันนะกูไอ้ที่บอกให้มันต้องเฮียอะไรเงี้ยร้อนนะเว้ย
อ๋อ gen ซีรีส์ใหม่ๆมันร้อนมากโดยเฉพาะการ์ดจอนะ
ร้อนนะเว้ย ร้อนจีเลยเอออุ่นเลยอะห้องอะ
การ์ดจอร้อนเลยครับ
เนี่ยตัวนี้หายากคอมไอ้ไอ้
ไอโซวีนี่ไอจอข้างหลังนั่นแหละ
จอไอ้จอ ไอ้จอโคตรโหดเลยตอนเนี้ย
จริง
ตัวเดียวอยู่
ใช้มากี่ปีแล้ววะ
อู่นานแล้วต้องดูรีวิวจอครั้งแรกอะในคลิปอะ
เออ โอ้โหแบบ
ใช้ดีมากเลยตอนนี้ยังไม่มีอะไรเทียบกับตัวนี้เลยตั้งแต่ใช้มา
ใช่ปัจจุบันในรุ่นนี้ยังขายสามหมื่นอยู่นะ
เหรอ
อืมยังขายสามหมื่นแล้วหาไม่ได้แล้วนะไซส์เนี่ยเพราะว่าจอแข่งขันนักกีฬาเขาบอกว่าไปใช้ยี่สิบสี่นิ้วกันดีกว่าเงี้ยแล้วยี่สิบเจ็ดก็เลยแบบ
แพงมันแพง พอดีจอพอดีหน้า
อ่าพอดีหน้าโอเคครับคุณผู้ชมครับนะก็สำหรับในคลิปนี้นะครับกับการยกของเข้าบ้านใหม่แบบเต็มตัวทั้งสองคนนะก็อย่างที่บอกไปนะจริงๆบูมเข้ามาก่อนหน้านี้แหละแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของผมนะครับนะก็ตอนนี้ก็หายห่วงแล้วอย่างแรกคือใช้ขาจับจอเป็นนะครับแม่งผมแม่งโคตรฉลาดเลยวะ
อืม
<laughs> รู้สึกฉลาดขึ้น
นี่มีนี่ด้วย
เออมีอันนี้ด้วยนะฮะมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับคลิปนี้ครับขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็หลายคนที่คอยติดตามเรามานะตั้งแต่ในบ้านเก่าบ้านเก่ายังไม่ทุบนะยังไม่ทุบยังเก็บไว้
ไม่ทุบเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ให้มันถล่ม
เออเก็บไว้ก่อน ไม่มีตังค์
อยากดู
<laughs> ไม่มีตังค์ค่ะ
โน่นโน่นได้ดูยังรูปด้านหลังอ่ะ
ไหนอ๋อเนี่ย
เออไง
อ๋อนี่มัน <laughs> มีแฟนคลับวาดให้นะครับก็ฉลองขึ้นบ้านใหม่คือเขาวาดเป็นบ้านขยะสลายเนี่ยเห็นไหม ไอ้เหี้ยแม่งโคตรไม่ดีเลย
เวลามันถล่มมันก็เป็นฝุ่นอย่างนี้แหละ
แม่งโคตรไม่ดี
ฝุ่นเต็มซอยเลยกูบอกเลย
ก็เป็นว่าขอบพระคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามพวกเรามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะจริงๆก็ที่พูดกับบูมต้นคลิปว่าเจ็ดปีนี่ผมผมนึกย้อนไม่ถึงจริงๆนะว่าเจ็ดปีจริงๆนะผมจำไม่ได้ถ้าใคร ใครใครรู้ใครแบบจำเหตุการณ์ได้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยแล้วกัน
มันนานจริงนะเว้ย
เออนึกกูนึกว่าสักห้าปีเองนะนี่เจ็ดแล้วเหรอวะเนี่ย
อืม
เออเวลานี่ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ
ครัวขยะสกิดแต่เราอยู่หน้าก่อนหน้าครัวขยะอีกเว้ยก่อนหน้าอีกอะ
หน้าก่อนหน้านั้นเออก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น ตัวขยะเท่าไหร่หกขั้นต่ำต้องหก
เจ็ดแล้ว
อ๋อเหรอแสดงว่านี่นี่แปดแล้วนะ
แปดแล้วเจ็ดแปดปีแล้วอยู่นี่เนี่ย
เออ
นานแล้วกูยังจำว่าก็เคยยังจำว่าห้าปีอยู่นะแต่ไปมามันเจ็ดแปดปีแล้วนะ
เออเพราะว่า จริง
นานแล้วนะ
นานมากเลย นะก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่ติดตามกันมาแล้วก็สนับสนุนทั้งพี่เจมส์พี่บูมตั้งแต่อยู่จีนเรียกว่าบูมอยู่สุราษฎร์
อืม อืม
อ่าก็โทรมาหาพี่เจมส์ตอนอยู่จีนว่าส่งยาไปหรือเปล่า
อืมเออตอนนั้นแม่งเป็นไข้
<laughs> ตอน ตอนบูมป่วย
ป่วยเป็นไข้
<laughs> บูมป่วย
เฮียโทรไปหาโรงพยาบาลเลยเฮียมีคนชื่อเจมส์ส่งยาว
จากจีน
จากจีนเขาบอกมันเป็นไปไม่ได้นะครับ กูวางสายเลย ไอ้ยาผม เป็นไข้หลอน
ไงยันหลอน โอเคครับก็ขอบคุณมากๆครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ช่วงนี้ก็ลงเป็นคลิปชีวิตประจำวันส่วนช่องผมก็อาจจะลงคลิปช้านิดนึงเพราะว่าต้องจัดของนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือต้องเอามาจัดนู่นนี่นั่นนะเพราะว่าของเล็กๆน้อยๆนี่มันจัดยากนะของชิ้นใหญ่มาแป๊บเดียวมันก็เสร็จนะ
เดี๋ยวเล็กๆน้อยๆมันเยอะไง
เออมันเยอะ <laughs> นะมันเยอะ
เยอะเดินขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นน่ะ
เออโอเคครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับคนบ๊ายบายครับขอบคุณครับ